โอเคครับผมนะครับ เดี๋ยวเสียงเอาเสียงแม่งเยอะๆเลยแล้วกันเนาะ <laughs> เพราะว่าคลิปที่แล้วมันไม่มีเสียงผมเสียงมันเบามากครับผม ก็ขออภัยทุกคนด้วยครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมเราจะไปเอาตู้คอนเทนเนอร์อีกครับผมนะ ก็เป็นตู้คอนเทนเนอร์สอง อันนี้สองหมื่นห้าผมนะ ใช้สองสองสองตัวแล้วสองถังเลยนะเออเดี๋ยวหยุดรถนิ่งๆก่อนค่อยรับงานนะผม โอเคไปเดี๋ยวเราจะไปรับการงานกันนะผมนะ อ๋อถ้าเสียงไม่ดีก็ขออภัยทุกคนด้วยนะผมโมโหแล้วไอ้ มันชอบไม่มีเสียงอ่ะเออเอาเอาสุดๆเลยแล้วกันเนาะเสียงไม่ดีช่างมันครับผม <laughs> เสียงไม่ดีช่างมันนะครับอืมไม่ไม่รู้มันจะมีเสียงหรือเปล่านะครับ อ๋อเดี๋ยวดูก่อนว่าไปรับงานไปรับเอาตรงไหนอ๋อเอาตรงนี้ครับผมนะ อ๋อที่นี้สงสัยเขาจะส่งอะไรสักอย่างหนึ่งไปให้นะผม โอเคเดี๋ยวเราจะไปรับเอาที่เมืองที่สองนะผมอ่าเอ้ยเมืองที่สามดิ นะผมไปเอาเมืองที่สามผมมีทั้งหมดอ่าสองก้อนนะผมสองก้อนนะไอ้สองสองถังนี่สองถัง สองถังครับผมไม่ใช่สองก้อนนะสองสองถังครับผมนะครับ ไปกันเลยครับผมนะครับบู ไปกันเลย บู บูนี่ครับผมนะครับ ถ้าเสียงไม่ดีก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมผมทดลองอยู่ทดลองอยู่นะครับ ถ้ามันไม่มีเสียงมันจะเสียงอ่าเป็นแบบนี้นะถ้ามันมันถึงจะเสียงดีนะผมถ้าเดี๋ยวดูก่อนว่าถ้ามันมีเสียงมันจะเป็นเสียงเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราวิ่งไปที่เมืองสองผมก็มันเป็นภารกิจขนย้ายเนาะเราก็จะแบบว่า เอ่อวิ่งเยอะนิดนึงครับผมขับรถเยอะนิดนึงครับ โอ้แต่รถมันเร็วอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับผม อ๋อแต่ว่าเรารถเพลาเดียวมาครับผม <laughs> ถ้าเอาสองเพลาจะเร็วกว่านี้นะไอ้สามเพลาอ่ะเร็วกว่านี้นะ อ๋อหนอ หนูซิ่งแล้วซิ่งแล้วซิ่งซิ่งกันจวดเลยผมนะปื้อหมูนโอ้โห สุดยอดไปแล้วผมมือโอ้โหมาแล้วผมโอ้โหมาแล้วเดี๋ยวเราจะใช้เครนใหญ่แล้วผมใช้เครนใหญ่เลยแล้วกันนะครับ โอเคเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผม เหนียวผมเหนียวผมตู้คอนเทนเนอร์อยู่ตรงนี้นะสองท่อนนี่ นะผมนี่นี่นี่ตรงวางอยู่ตรงนี้เออสองท่อนนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปเอาเครนใหญ่มาเลยดีกว่านะเครนเล็กก็จอดไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเครนใหญ่เออ เอาเครนใหญ่มาเลยแล้วกันเนาะ <laughs> โอ้โห เออแทนแทนที่จะเอาเครนใหญ่ไว้ตรงโน้นแล้วก็เอาเครนเล็กมานะผมโอ้โห แม่บูนไปสวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับหลบหน่อยครับเจ๊สวัสดีครับเบลโอ้โหเรียบร้อย แม่โอเคเลี้ยวมาแม่ยื้อสวัสดีครับสวัสดีครับ บูดมาผมบูดมามือมาแล้วผมมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับอืมนี่ผมก็ มารับงานนะผมนะครับอีโอเค อ๋อเอา อะไรจะเปลี่ยนมุมมองก็เปลี่ยนไม่ได้โอ้ยหนอ อ๋อก็เอาขึ้นตรงนี้ผมนะแล้วก็ไปส่งที่ตรงไหนมา เอาส่งท่าเรือที่เดิมแหละไปส่งที่ไหนหรอกส่งท่าเรือที่เดิมนั่นแหละครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเราขึ้นก่อนนะผมนะครับ อ๋อทั้งหมดสองก้อนนะผมสองสองสองก้อนมาอะไรสองไอ้นี่ สองถัง <laughs> สองอะไรวะ อ๋อสองเออสองตู้สองตู้ดิสองตู้เนาะต้องสองตู้นะผม อ่าเข้าคืนเข้าคืนลูกพี่เออรู้แล้วว่าวางไม่ได้นะเข้าคืน ปั๊บโอเคเดินมาวู้โอเคทั้งหมดสองตู้นะผมวันนี้นะครับ โอเค โอเค มากลางผมปุ๊บนี่อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละปั๊บกลางออกมานะครับผม กลางออกไปปุ๊บปุ๊บโอ้โหยืดออกโอ้โหเอาไปล่ำไปสองแสนเลยเหรอพี่ มันล่ำเยอะจังเลยอ่ะฮะโลภมากหรือเปล่าเนี่ยฮะ ยืดออกผมยืดออก โอเคเราจะเอาตัวนี้ขึ้นก่อนแล้วกันนะผมก็ ผมก็ไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไรผมนะข้างในมันอาจจะอันตรายหรือเปล่านะ <laughs> น่าจะขนส่งทางรถไฟเนาะนะผม แต่ว่าทางรถไฟก็ประหยัดดีผมนะทางรถไฟประหยัดครับผมแต่ว่าทางเรือก็ประหยัดเช่นกันนะผมเพราะว่าได้เยอะนะทางรถไฟก็ มันได้ยาวครับผมนะรถไฟมันจะได้ยาวนะแต่ว่ารถบรรทุกนี่โอ้โห เปลืองมากๆขนส่งทางบกเปลืองมากๆครับทุกคน <laughs> ขนส่งทางเรือกับทางรางครับจะเร็วนะครับจะจะประหยัดนะเพราะว่าตู้เดียวนะรถไฟตู้เดียวครับมันสามารถลากได้เป็นยาวๆเลย สิบยี่สิบตู้เลยครับนี่ครับผม นี่ครับไป เดินต่อผมนะที่เมืองสองเอาไปส่งครับ นี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเออรู้สึกว่าถ้าวิ่งไปทางนี้มันจะย้อนสอนนะผมเราต้องวิ่งมาทางนี้ครับ โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับอีเยอะเกือบชนว่ะ แหมผ่าแต่ไฟแดง โอ้ โอเคผมนะไปกันต่อผมนะช่วงนี้ก็จะมีแต่งานย้ายนิดนึงครับผมมีแต่งาน ภารกิจตู้คอนเทนเนอร์นิดนึงครับผมไป ไปเรื่อยๆครับผมนะซิ่งซิ่งไปเลย ซิ่งซิ่งจวดผมจวดซิ่งซิ่งครับ เอาเจ้าเผาเดียวนี่แหละ เอาเจ้าเผาเดียวเนี่ยทำงานนะผมครับ อ๋อหนูไปผมซิ่งซิ่งจวดจวดนะผมจวดไปเลยจวดไปเลย บูนบูนไปครับผม ไปเรื่อยๆผมไปเรื่อยๆครับเออโอ้ จวดไปเลยจวดไปเลยโอ้โหจวดไปเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ จวดไปเลย สวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้โหซิงซิงจวดครับผมนะสวัสดีพี่สวัสดีครับ แหมโอเคผมเลี้ยวมามันน่าจะอยู่ที่ที่เดิมนี่แหละนะครับผม มันไม่น่าจะรอดไปตรงไหนแล้วได้หรอกนะครับ โอเคเดี๋ยวหาทางเข้านิดนึงครับผมนะครับ อ๋อนี่ไงทางเข้าที่เดิมอีเยอะเยอะโอ้โห โอ้มีสันด้วยนะครับผม โอเคอย่าตกไปเชียวนะ ก็ตู้นี้ครับผมทั้งหมดสองตู้นะครับอันนี้เป็นเรือลำใหม่ครับอันนี้เป็นเรือลำใหม่นะครับผม นี่เป็นเรือลำใหม่แล้วนะครับผมโอเค แล้วก็วางลงได้เลยครับผมนะวางลงได้เลย จื้อยืนขึ้นมา วางลงได้เลยปึ้งนะปึ๊บนี่ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นเลยปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับผม ทั้งหมดสองตู้นะทั้งหมดสองตู้นะครับปึ๊บโอ้โหทำเบาๆหน่อยพี่ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับด้านไหน <laughs> เอ่อมันต้องแพ็คมาดีๆนะผมต้องแพ็คมาดีๆนะไม่งั้นนี่หกได้เลยนะเนี่ย ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะด้านในเนาะ ชื่อนี่โอ้โหสามารถเก็บของได้หลากหลายอย่างมากเลยนะครับทุกคนครับเก็บของได้เยอะมากนะเนี่ย เก็บได้เยอะมากมากๆกันเลยทีเดียวนะครับ ปืนโอเคมันน่าจะมีโฟล์คลิฟต์ที่แบบยกของได้ด้วยเนาะโอ้ยกไอ้ยกตู้คอนเทนเนอร์โดยเฉพาะเนี่ยโอ้โหมันจะสุดยอดมากเลยครับนี่ผมมาส่งของท่าเรือผมเรียบร้อยผมนะภารกิจเรียบร้อยครับผม อ่าได้กี่นาทีแล้วนะเจ็ดนาทีเอ้าทำไมไวกว่าไอ้อันที่แล้ววะ โอ้โหเรียบร้อยผมนี่ก็ไปส่งเรียบร้อยมาส่งหน้างานเรียบร้อยผมนะครับโอ้โห อันนี้ทำไมไวกว่าวะมันใกล้กว่าแล้วหรือไงอะไรกันไกลไขบ้างไหมมันมีอีกไหมเนี่ย สนุกดีว่ะทุกคนอ๋อไม่มีผมต้อง reset นะผมต้อง reset นะ แหม เรียบร้อยผมเดี๋ยวเรามาลองดูว่าผมอยากรู้ว่ามันจะตกน้ำได้หรือเปล่านะเกมจะทำสมจริงไหมมันจะชนอากาศหรือเปล่านะผม น่ามันตกไม่ได้เห็นไหมลงไม่ได้เออ ลงไม่ได้ครับผมนะครับ อยากลงเหลือเกินอยากลงน้ำเหลือเกินนะผม <laughs> ก็โอเคผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนสักแปดนาทีครับผมนะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมายกกันต่อนะสักสี่ห้าคลิปก็แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ